ร้อนๆแบบนี้นะฮะ
คือไม่เจอป๋านานแล้วหนูได้ติดตามข่าวคราวของป๋าก็คือ
ครับ ครับ
ล่าสุดป๋าทำขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะเสร็จแล้วจากนครปฐมป๋าก็ย้ายมาที่ราชบุรีที่นี่เรียบร้อยดีหรือยังคะเนี่ย
ขนมเปี๊ยะ ถูกต้อง ไม่เคยมีใครมาสั่งสอนแล้วก็ไม่เคยมีใครมาบอกกล่าว
ฮะหนูบ้าว่าหนูเลยเหรอ
มาโดยสันดานไม่ใช่พูดถึงป๋าเนี่ย
อ๋อป๋า
มาโดยสันดาน
ค่ะ
ไม่ได้มีใครมาบอกเฮ้ยมึงไปสิเฮ้ยมึงอยู่ดิ
อ่า
ไม่มีใครมาว่าได้
อ่า
ก็มาด้วยความตัดสินใจเองหมายความว่า มันช่วงโควิดพอดีไงแก
อ๋อค่ะ
ออกก็ไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่กับบ้านแล้วอยู่มันเกือบ10 กว่าชีวิต อยู่ไงวะเนี่ย
<laughs> นั่งมองหน้ากันเนาะ
แล้วบ้านก็ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะบ้านเหมือนอยู่กล่องนะมึง
อืม
อยู่ในกล่องอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าหมานะเหมือนแกเป็นหมาเนี่ยก็มากก็อยู่ในกล่อง ก็คือมันไม่ให้ไปไหนอ่ะ
อ่า
มันไม่ให้ไปไหนแล้วก็มันออกไปไหนไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
มานี่มันยังมันยังเหมือนกับไปไหนกูก็อยากไปไหนกูก็เดินไปไหนมาไหนได้
อืม
ป๋าว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ บางครั้งมีคนค้นหาอยู่เยอะแต่ก็ยังไม่ถึงแต่ว่าป๋าว่าเฮ้ยป๋ามีโอกาสว่ะ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจออย่างเงี้ยอย่างที่บางทีใจเราก็เคยคิดฝันอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
บั้นปลายชีวิตเราจะต้อง น่าจะเป็นอย่างนี้
อ่า
มันถึงจะอยู่ได้ใช่
เสร็จแล้วป๋าก็เลยต้องขายกิจการอะไรบางอย่างขายที่ดงที่ดินขายบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ราชบุรีแห่งนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาถึงเรื่องของธุรกิจของป๋าที่หนูได้ติดตามเรื่องของขนมเปี๊ยะของป๋าเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยยอดตกฮวบเลยเหรอคะ เป็นยังไงอ่ะ
มันไม่ใช่เฉพาะป๋าหรอก
อ๋อ
ป๋าก็ไม่ใช่ว่า กูจะเจ๊งแล้วกูจะเป็นเจ๊งนั่งเครียดๆไม่ใช่ไปดูคนอื่นเขาเหมือนกัน
เขาเจ๊งกว่าเรา
มันก็เจ๊งกว่าเราหนักกว่าเรา
อืมอืม
มันก็ไม่เห็นพูดอะไร
ค่ะ
มันแค่นั่งร้องไห้
อืมแล้วป๋าแล้วตอนนั้นเป็นยังไง
กูกำลังน้ำตาซึม
<laughs> จริงป่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอก
อืม
ก็คือเราจะต้องทำใจไงก็บอกว่ามันถึงช่วงนี้วิกฤตอย่างนี้แล้วก็มันเป็นทั้งโลกอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้เหมือนกันไม่ใช่ว่า
อืม
ได้ลำบากหน่อยก็โวยวายคนไทยมันติดนิสัยอย่างเงี้ยเพราะไม่เคยลำบากไง
อืม อืม ค่ะ
ไปเจออะไรลำบากหน่อยโวยวายชิบหายไววอดหมด
อืมแต่ป๋าไม่ได้โวยเนาะตอนนั้น
โวยกูก็โวยเหมือนกันแหละบางที
อ่ะ <laughs> แล้วยอดขายที่ว่าก่อนหน้าที่มันจะแบบแย่ๆค่ะป๋าเคยขายได้เท่าไหร่แล้วมันลดฮวบไป
แกเชื่อไหมว่าตอนที่ได้อยู่ไอ้พุทธมณฑลนะ
ค่ะ
ไอ้ที่แรกๆอ่ะที่ตั้งแต่เริ่มทำมานะเดือน2 เดือนแรกแกเชื่อไหมขายได้เป็นวันเป็นแสนนะ
วันหนึ่ง
แสน 2 แสนด้วยนะ
โอ้ขนลุกฟูเลย
จริงๆ ตอนนั้นยังมีแค่2 ไส้3 ไส้หรือไงอ่ะ
บูมมากตอนนั้น
ตอนนั้นอ่ะ ตอน โอ้โหยังคิดลูกโอ้โหเว้ย คราวนี้กูสบายแล้วเว้ยสักทีไว้อะไรเงี้ย
เอาละ ไอจากที่เจ๊งๆมาเนี่ยคิดว่าจะต้อง
ใช่
ประสบความสำเร็จกับขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ก็แกเชื่อไหมว่าต้อง บางทีคนงานไหนมาก็มาเข้าทำมาเข้าทำได้เลยอะไรเงี้ยเด็กเล็กมันก็ได้เงินไปนั่นแหละ
ค่ะ
3 เดือนเท่านั้นอ่ะประมาณ 2-3 เดือนพอเข้าเมษา นั่นแหละมาเลย
โดนสอยเลย
ตกลงมาเรื่อยสมัยก่อนเนี่ยป๋าต้องออกไปขายตามอะไรตามตลาดนัดมั่งอะไรมั่งกับโอ้ยหนีฝนมั่งหนีอะไรไม่ยุ่ง
แล้วมีคนเขาจำป๋าได้แล้วเขามาทักทายป๋ายังไงบ้างคะ
ก็จำได้ไงบางทีมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยป๋าก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
เหนียมเหนียมมะอะไรอ่ะ
มันแค่นั้นแหละเราจะเอาเงินเขาก็ต้องมือไม้อ่อนหน่อย
ค่ะอ่ะพอจากเดือนเอาวันละแสนสองแสน มันเหลือเท่าไหร่อะคะ
เหลือวันละหมื่นกว่ามั่งอะไรมั่งตอนหลังๆเนี่ย
ค่ะ
คือหมายความว่าเราย้ายที่ด้วยอะไรเนี่ย มันหรือว่าเกี่ยวกับว่า คนไทยแล้วมันกินอะไรบ่อยๆมันอาจจะเบื่อมั้ง
เป็นกระแสอาจจะเป็นพักๆใช่ไหมคะ
เป็นพักๆใช่ใช่เป็นพักๆตอนนั้นกระแสก็ดีด้วยเกี่ยวกับข่าวเคยว่าก็ลงช่วยลงให้กันเยอะแยะไงตอนนั้นก็โอเคป๋าก็โชคดีตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปลงทุนเนี่ยพวกข่าวมันช่วยมั่งอันนี้มั่งนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ไป
แล้วจริงๆแล้วที่ป๋าทำมาเนี่ยธุรกิจต่างๆเนี่ยกว่า20อย่างเลยใช่ไหมคะ
เยอะเยอะเยอะใช่ใช่
มันเป็นธุรกิจที่มันบางทีมันแตกต่างแล้วมันไม่น่าที่แบบป๋าจะมาจับธุรกิจเหล่านี้ได้
แกเชื่อไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างอะ
ค่ะ
แต่ว่าเพียงมึงจะตัดสินใจกล้าทำหรือเปล่า ป๋าก็ได้มาคิดทุกวันเนี่ยนะก็ไม่ได้เสียใจนะที่ว่ามันทำล่มจมเจ๊งมาอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเหมือนบันไดเลย
อ่า
เป็นบันไดให้เราไต่ขึ้นมา
ค่ะ
จนต้องมาเจอจุดไอ้ที่ว่าเราตั้งใจก็มีบางทีมันมาโดยที่ ที่เราไม่หยุดแล้วโดยที่เรา ความตั้งใจอะ
ค่ะ
ถึงมันจะไม่รู้ผลหรือไม่รู้ผลไม่รู้แต่ความตั้งใจนี่มันหมดใจเลย
อืม
ไม่รู้ป๋าทำทุกอย่างตั้งใจหมดไม่ใช่ว่าเราจะหวังเจ๊งนะ
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย
<coughs>
ป๋าคิดน้อยใจกับชีวิตมาเฮ้ยบางทีแบบ ทำไมจับอะไรมันไม่ เจ๋งๆแบบคนอื่นเขาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อก่อนเคยคิดนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดแล้วเป็นดีซะอีก เป็นสิ่งที่ดีซะอีกทำให้เราได้มาเจอกับโลก
อ่า
รายละเอียดของโลกที่เรา
อืม
บางคนก็ไม่เคยอยู่ตรงนี้ก็มี
อืม
เหมือนสมมุติว่า คนอื่นเขาอยู่ต่ำนี่เขาก็อยู่ต่ำไปเลยเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นบางคนอยู่สูงก็ไม่
อืม เขาไม่เคยลำบากอย่างเรา
มองต่ำไม่เห็น แต่อย่างเราคล้ายๆว่าเราเห็นมาตั้งแต่ต่ำมายันสูง
อืม
ลงมาต่ำสูงอยู่ไม่อย่างเงี้ยชีวิตมันเหมือนกับได้เรียนรู้ได้อะไร
เล่นไวกิ้งเหรอป๋า
บางทีต้องขอบคุณพ่อแม่ด้วยแบบว่าที่พ่อแม่ไม่มีอะไรให้ผมเนี่ยขอบคุณมากๆนะไม่ใช่ว่าผมจะเสียใจเลยผมดีใจซะอีก
อืม ค่ะ
ถ้าพ่อแม่มีเงินป่านนี้ เราคงไม่ต้องมาใช้หัวหรือไม่ได้เห็นอะไรอ่ะ
อืม
คือได้ไม่ได้เห็นอะไรที่ดีๆอีกที่
มันคือรสชาติของชีวิต
รสชาติชีวิตใช่ใช่ไอ้ตรงนี้สำคัญเรียกว่ากำไรชีวิต
แต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะขมกำไรของชีวิตที่คนที่เขาคาบช้อนเงินช้อนทองเขาไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้
ถูกต้อง เขาอยู่แต่ที่สูงๆ
อา
ไปก็รถเขาไม่ไปไปเครื่องบินนู่น
ถ้าเป็นป๋าไปอยู่ตรงนั้นป๋าอาจจะรู้สึกไม่สบายตัว
ไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรไม่ได้เห็นไอ้สิ่งที่บางทีสิ่งที่มีคุณค่ามากๆที่อยู่ต่ำตมนี่มันเยอะแยะทั้งหมดที่เรา
อา อา
อันนี้เราแม่งเห็นหมดแหละ
ค่ะ
ขี้วัวขี้ควายกูก็เจอจะหมด
<chuckles>
แล้วก็ เห็นคนมาตั้งแต่พวกเก็บขยะจนถึง
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเรามันก็
ค่ะ
เราก็ถือวาสนาของเราแล้วพอแล้ว
อืมค่ะ
สิ่งไหนถ้ามันเพิ่งมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราบางครั้งมันฮึกเหิมทุกคนนะเวลา
อา
มีโอกาสอะเข้าใจไหมได้เล่นหนังได้อะไรได้เล่นละครหลายเรื่องชักฮึกเหิมโอ้เอานู่นเอานี่เยอะแยะทั้งหมดอะไรแบบไม่รู้ตัว
อา ค่ะ อืม
คนเรามันมีขึ้นมีลง
อืม
เราอย่าไปประมาทไม่ได้
ค่ะ
อยู่ๆมา สุดท้ายมาพอละครจบหนังจบแม่งโดนยึดบ้านโดนยึดรถกลับ
นั่นแน่เออ ต้องแบบมีสติต้องเรียนรู้อืม
มันต้องเรียนรู้ละ เรียนรู้ในชีวิตด้วย
อืม
ว่าไม่ใช่มึงได้เงินมาแล้วโอ้ยมึงสนุกสนุกกันอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เราต้องรู้ว่าอนาคตมึงไม่ได้มันไม่ได้ทำงั้นตลอดนะ
อืม ค่ะ
สักวันคุณต้องออกจากตรงนั้น เหมือนป๋าเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรที่ไหนกันแล้วแต่เราจะไม่ฝังใจว่าเป็นแหมกูต้องอะไรอาวรณ์มึงไม่ใช่เหมือนอย่างจะออกมาจากวงการเนี่ยป๋าไม่มีจะมาอะไรอาวรณ์
ต อืม เออ ป๋าออกจากวงการแล้วใช่ไหมคะในการที่ตามรายการโทรทัศน์ต่างๆคือป๋าไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆรับเชิญไปคุยกันมั่งอะไรเงี้ย
อืม ค่ะๆ
ไม่เป็นไรแต่เอาไปประจำอ่ะไม่เอาแล้วเหมือนรายการตลกอะไรเงี้ยมันพอแล้ว
อืม อืม
ป๋าซึ่ง70 กว่าซึ่งมันน่าจะพอแล้วอ่ะ
อืม
อิ่มมากแล้วที่ย้ายมาก็คือ ทุกอย่างมันจะได้ ทุ่นลงไปเหมือนโซฮุยอะไรทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเราก็ไม่ต้องเช่า
อืม
น้ำไฟเราก็เสียในแบบชาวบ้านนอกบ้านนอกมันก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นู่นนะกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิด มึงไม่ทำอะไรเนี่ยอย่างน้อย5 6 7 หมื่นมึงต้องมีไว้เลย
อืม
ค่าบ้าน20,000ค่าน้ำหมื่น
ค่ากินค่าอะไรก็เยอะแยะ
ค่ากินค่าเด็กค่าโอ้แล้วเด็กตั้งเกือบ20 คนเนี่ย
อาๆ
ในตึก5 ชั้นน่ะ
ค่ะ
คิดดู
ค่ะแล้วชีวิตของป๋าในไร่ป๋าเทพเนี่ย
ทั้ง
มีกิจการก็คือมีร้านอาหารมีขนมเปี๊ยะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นโฮมสเตย์อะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ กาแฟบ้างอะไรบ้าง ยังเดี๋ยวรอถูกรางวัลที่หนึ่งสัก10 ผลก่อนกูก็จะทำโฮมสเตย์หน่อย
รางวัลที่1ถึง10หนเลยเหรอคะอืม
ใช่ใช่เพราะว่า
การที่มีชีวิตอยู่อย่างป๋าเนี่ย ป๋าทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ในไร่แห่งนี้
ไม่ได้ทำเองก็มี
ดูแลวัวตัวน้อยของป๋า30ตัวเนี่ย
มันมีหน้าที่ทุกคนอ่ะก็ทำหน้าที่กันแต่เพียงแต่ว่าเราก็คอยมองคอยอะไรอะไรที่มันขาดมันเกินอันไหนที่เราก็ค่อยดูสัตว์ทุกตัวได้กินอาหารได้ยังอะไรหรืออันเนี้ยโทษป๋าจะคอยดูพวกนี้
เลี้ยงเอาไว้ไม่น้อยเลยนะคะวัวของป๋าเนี่ย
มันไม่ได้หรอกแกขายไงก็ไม่ได้มีคนจะมาซื้อบอก ให้30,000มั่ง20,000มั่งอะไรแต่ควายให้40,000มั่งอะไรมั่งเฮ้ยตัวละล้านกูก็ไม่ขายมึงหรอกไม่ต้องมาเพราะมาบ่อยไง ทีหลังไม่ต้องมากูขี้เกียจพูดกับมึงแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไงทำใจไม่ได้ว่ะแกป๋าทำใจไม่ได้
เลี้ยงไว้ทั้งหมด
มันคือก็ใจคิดอยู่ก็เลี้ยงไปเท่าที่เลี้ยงได้แหละเขาตายแล้วก็ฝังไป
แล้วทุกวันนี้ความสุขของป๋าคืออะไรคะ
ก็คือเนี่ยที่มึงเห็นเนี่ย พวกสุขแล้วนะ
ที่ไร่ที่นี่คือความสุขความฝันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
มันไม่ได้ความฝันที่ได้ตั้งใจเป็นความฝันที่เราเพิ่ง จะมาริเริ่มเฉยๆ แต่มันก็เว้ยมันก็โอเคอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาเจอสิ่งที่
แล้ว
มันไม่เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศในเมืองใช่ไหม
ค่ะ
นี่อีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งมันเหมือนคนละโลกกันนะเหมือนกันหมด
มันให้สัจธรรมกับชีวิตของป๋า
ใช่ใช่มันต้องมีบ้างนะคนเรามันต้องมี
เนาะ
ความคิดไอ้ตรงนี้มันต้องมีบ้างครั้งๆว่า มันจะคิดถึงตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกมนุษย์เราส่วนมากมันจะคิดกับตัวเองสำคัญตัวเองมากเกินไปบางทีเราไม่คิดในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะแยะทั้งหมดเขามีชีวิตทั้งนั้น
ค่ะ
แต่เขาอยู่กันได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ แล้วในส่วนของกำลังใจจากครอบครัว
ครอบครัว
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ก็โอเค ครอบครัวเอามาช่วยกันทำเงี้ยโอเคช่วยทำลูกหลานก็ช่วยกันทำกิน
ลูกชายลูกสาวน่ารักเนาะ
ก็โอเคอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งนี้อย่างหนึ่งคือหมายความว่า เราทำเอาไว้เป็นอะไรรู้ไหม ถ้าเป็นนกก็เป็นรังละ
สร้างรังให้ลูก
เป็นรังสร้างรังเอาไว้ทุกคนออกไปบินกัน ไปบินให้เต็มที่อ่ะ มึงปีกหักมาหรือมึงบาดเจ็บมึงก็เรามีรังนะ กลับมานอนรังเราได้
อ๋อ
แล้วเกิดวันไหนมึงหายดีมึงอยากไปจนอีกมึงก็บินไปอีก
แล้วที่นี่ก็พร้อมต้อนรับ
นะมันก็จะไม่ได้ครับก็ต้องดูให้มัน
พูดดีอะป๋าหนูประทับใจมากเลยอะ <laughs> ถ้าพูดดีแบบนี้ป๋าต้องให้กำลังใจคนที่เขากำลังท้อหรือว่ามีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันโดนกันทุกคนไม่ว่าจะมากหรือว่าจะน้อยแต่ป๋าจะบอกเขายังไงให้ผ่านจุดตรงนี้ไปให้ได้
โดนทั้งนั้น ใช่ ไม่รู้ป่าว่า ทุกวันนี้มนุษย์มันจะคิดไปก่อนซะมากเกินไปอ่ะ
ค่ะ
เราปล่อยให้เป็นธรรมชาติหน่อยได้ไหมใช่ไหมถ้าปล่อยธรรมชาติมันก็จะไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรหรอกที่เรานี่ทุกอย่างเราสร้างเรื่องของเราเองขึ้นมาหมดเลยกลัวตรงโน้นกลัวไอ้นี่กลัวไอ้นั่นไปฟังคนโน้นเชื่อไอ้นี่ มันก็เลยทำให้เราแม่งประสาทเสีย อ้าวเขาเป็นก็ต้องเป็นดิวะ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
แค่นั้นอ่ะแต่เราก็ปกป้องเราอยู่แล้วอ่ะก็มันจะเกิดก็ต้องเกิดอ่ะ ถ้ามันมาคิดซะว่า ต้องสู้กับมันน่ะต้องให้มันอยู่กับเราให้ได้แล้วเราก็ต้องอยู่กับมัน
มันก็เป็นเช่นนี้แหละ
ถูกต้อง
อ่า
เหมือนอย่างที่เขาว่าน่ะหวัดเมื่อก่อนมันก็ร้ายแรงทั้งนั้นแต่ตายไม่รู้เท่าไหร่แต่เสร็จแล้วสุดท้ายมันก็คือหวัดธรรมดาปกติ
อืมอืม
โรคอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจอเพราะว่าอะไรอ่ะมันโลกเราตอนนี้มันมี เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวต่อไป
อืม
มันจะมีโรคอะไรใหม่ๆมาเยอะแยะทั้งหมดอ่ะ
อืมต้องพร้อมต้องพร้อมรับมือ
นี่อยู่ ก็ ใช่แล้วก็อยู่ตรงที่ว่าตัวเราเนี่ยเราจะป้องกันหรืออะไรของเรามันอันนี้สำคัญที่สุดมึงจะให้ใครมาป้องกันเหรอ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
เราต้องดูแลตัวเองก่อนไม่ว่าอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อืมค่ะ
มันถึงจะช่วยตัวเองได้แต่นี้อยู่ตรงที่ว่า
อ่า
เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วกัน
อืมค่ะ
เดี๋ยวไอ้งานการหรือว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะปรากฏเองแล้วให้ทุกๆคนได้เห็นเอง
อืม
แล้วมันจะเกิดขึ้นเอง ใจก็เคยคิดตั้งแต่ไหนมาแล้วอยากอยู่เบื้องหลังมานานแล้วแก
อืมอืม
ไอ้เบื้องหน้าเราอยู่เยอะแล้ว
เพราะว่าจริงๆเราหล่อเราบอกเข้าใจเราอยู่เบื้องหน้าทำไมอ่ะเออเราก็แบบอยากอยู่เบื้องหลังเพราะเราหล่อด้วยเออหล่อข้างหลัง
รอใช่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  ใช่ รอมากกูขี้เกียจเด็กๆมันเยอะไง
อ่า
เดี๋ยวกูว่าต่อยกับมึงดีกว่าเนี้ย
<laughs>
นี่แหละก็อยากจะอยู่บ้างเบื้องหลัง
ค่ะ
ใช้สมองเรามั่งใช้อะไรของเราบ้างอ่ะคือทุกวันเราก็ไปเล่นตามเขาแหละมันไม่บางทีเราก็ไม่ค่อยชอบอะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อยากเป็นคนกำกับไม่อยากให้เขามากำกับเรา ใช่ไหม
ไม่ใช่อยากนะให้เขากำกับก็ได้เราก็ชอบอยู่แต่เพียงแต่ว่าบางอย่างถ้าเรามีโอกาสได้ทำอ่ะก็อยากจะทำในตัวของเองที่ว่าคิดเองมันก็ต้องทำเอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ มีพล็อตเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ตั้งแต่ดึกดำดื่นมันก็เขียนเองทั้งนั้นแหละกำกับเองทั้งนั้นแหละ
เรื่องล่าสุดที่กำลัง
ดึกดำดื่นอ่ะ
อ๋อดึกดำดื่ใช่ไหมอ๋อ
ไอ้ นี่ล่าสุดกำลังจะทำอยู่แต่ไม่รู้จะทำได้จริงขนาดไหน
เอ่อเอ่อ ดุกดงดุยฮะชื่ออะไรคะ
ดึกดำดื่น
ไม่แล้วชื่อใหม่จะชื่ออะไรคะ
อ๋อไอ้นี่ กำลังตั้งชื่อเรื่องว่า
ไอ้ตั้งให้ไหม
หักเจ้าพ่อ
หักเจ้าพ่อคิดว่าจะได้ดูแฟนๆหนังจะได้ดูประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่โควิดด้วยคือเขาให้ทำได้นะแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์ว่าคนทำงานประมาณ50
ค่ะ
คนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อะไรมันจะยุ่งยากลำบาก
อ๋ออ๋อ อืมอืม
เดี๋ยวว่าจะประมาณสักเดือน2 เดือนน่าจะเรียบร้อยเพราะว่าเราก็เตรียมงานเตรียมอะไรก็คงประมาณนั้น
อืม ค่ะอ่า
เนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยเขาก็ซื้อมาให้เนี่ยเขาผูกมา
หนูต้องมองดีๆละ
อะไรเนี่ย เขาต้องเขาไปถูมั่งเขาบอกเจอแต่ป๋าก็ไม่เคย
ถูเหรอ
รู้เรื่อง
อือหือ
เฮ้ยอย่าไปถูเดี๋ยวมันถูกเดี๋ยวมึงถูก
ถูกสิเจ้าตู้ถูขอรางวัลที่หนึ่งสามงวดแล้วกันนะคะเดี๋ยวหนูกลับไปซื้อ
กูเอา10 กูขอ10 งวดอยู่แล้ว
อ๋อ สัปดาห์หน้านะคะจะตามไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษท่านไหนนะคะติดตามในเรื่องมันเป็นแบบนี้สัปดาห์นี้โอ้โหสนุกเวอร์วัยรุ่นน่ะป๋า
สนุกมากเลยอ่ะ
โอ้ yeah my gosh เฮ้ย
ร้อนหัวมากเลย
<laughs> ป๋ายิ่งถอดยิ่งร้อน